อ่ะโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ สุดยอดมากนะอ่ะเราอยู่กับ Nui-English นะคะ หลายๆคนบอกว่า หลายๆคนทางบ้านบอกว่า อุ๊ย ไม่รู้เลยว่าชื่อโรงเรียนชื่ออะไร ได้ยินแต่คำว่าโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ก็เลยพี่ก็บอกว่าโรงเรียนเราชื่อ Nui-English นะคะ วันนี้เราจะมาเอาเรื่องง่ายๆเลยเพราะว่าเห็นหนูเพิ่งสอบเสร็จ เฮ้ยบางคน คือจะไม่ไม่จะบอกว่าบางคนสอบได้ก็โอเค แต่ทีนี้เรากำลังพูดถึงว่าคนไหนที่สอบไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเฮ้ยให้กำลังใจกันให้กำลังใจเพื่อนๆด้วย เพราะว่าการสอบมันก็มี เออ มันก็มี คือ คือมันมีคนได้ มันก็ต้องมีคนไม่ได้ถูกต้องปะนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าคนไหนอ่ะมีปัญหาอะไรยังไง เดี๋ยวเราคุยกันอีกที เพราะว่าพี่ก็คุยกันบางคนแล้วแหละ คนสอบได้ตอนนี้คือเราก็ไม่ค่อยห่วงแล้วไงเขาก็นะ ไปเรื่อยๆ ตามวิถีทางชีวิตที่เขาควรจะไป แต่ทีนี้คนที่สอบไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ ก็ได้คุยกับน้องๆ บางคนไปแล้วก็ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งท้อ เพราะบางคนเลือกสนามยากไง ใช่ไหมบางคนก็ เออ บางคนเลือกสนามยาก บางคนก็แบบไปโรงเรียนนี้บางครั้งก็มีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างทำให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็อย่าพึ่งท้อนะ อ่ะ วันนี้คุยเรื่องง่ายๆ จะได้ไม่ต้องเครียด ก็คือเรื่องของ this that these those นะคะเกี้ยงแต่แรกเลยอ่า กระดานนี้ถูกใช้งานทั้งวันแล้วไง อ่า this that these those นะคะ เนี่ย เวลาเจอพวกเนี้ย ในชั้นของหนู หนูอาจจะเจอนี้ในการทำข้อสอบ error check ใครจำได้บ้าง this that these those มันดูอะไร อะไรลูก อย่ามาตลก มาดู verb to be อะไร ไม่ใช่ เราดูเรื่องอะไร this that these those พี่บุ๊คครับ พี่บุ๊คสอบติดแล้วพี่บุ๊คก็ต้องพยายามตอบคำถามพี่นิดนึง นะ พี่บุ๊คก็ต้องพยายามใส่ใจแสดงความสามารถนิดนึงว่าไม่ใช่เราติดแล้วเนี่ย แล้วคนอื่นเขายังสอบไม่ได้เราเราชวนคนอื่นเล่นเกม บุ๊คคิดว่ายุติธรรมไหมครับ เออ มันไม่ยุติธรรมเลยที่หนูสอบได้แล้วหนูมาชวนคนอื่นที่ยังสอบไม่ได้เล่นเกมอ่ะ หนูเข้าใจป่ะ เออ หนูคิดว่าพี่พูดถูกต้องป่ะ เออ นั่นแหละ ฉะนั้นหนูมาตอบคำถามพี่ดีกว่าว่า this that these those <laughs> อ่ะ this that these those มันต่างกันยังไง การใช้อ่ะดูยังไง this that these those เวลาออกข้อสอบเขาจะดูเรื่องอะไร เร็ว ดูเรื่องอะไรครับ ดูเรื่องอะไรคะ อะไรนะ จีโน่ว่าไงนะ สิ่งของ สิ่งของอะไรครับลูก เฮ้ย ใช่ มาแล้วค่ะ น้องแพตตี้มาแล้วค่ะ this that these those มันจะดูเรื่องเอกพจน์กับพหูพจน์จดเลยนะลูกเวลาเขาออกข้อสอบ error check อะเรื่องที่จะมาเป็นเรื่องแรกคือเรื่องเอกพจน์กับพหูพจน์นะคะอ่ะเอกพจน์กับพหูพจน์ อะไรที่ใช้กับเอกพจน์ ตัวเอง <laughs> พี่อะถาม this that these those แต่ตัวเองอะพูดว่าอะ <laughs> อะใช่ใช่เอกพจน์ก็คือหนึ่งสิ่ง เอกพจน์คือมีสิ่งเดียวพหูพจน์คือมีอ่ามากกว่าหนึ่งถูกไหม อะไรใช้กับเอกพจน์ this กับ that อ่าเนี่ย ฉะนั้นพอเวลาเราเจอคำพวกนี้พอเวลาเราเจอพวกนี้ในข้อสอบ error check ใช่ป่ะนะคะ ข้อสอบที่ว่า เฮ้ย อันนี้ผิดหรือเปล่า ถ้าเจอคำว่า this that these those ต้องไปเช็คคำนามที่อยู่ด้าน มันจะในกับนอกได้ยังไงล่ะคะลูกมีแต่หน้ากับหลังคำนามอยู่ด้านอะไรคะคำนามอยู่ด้านหลังสิเวลาเราบอก this book อย่างเงี้ยหนังสือเล่มนี้เข้าใจไหมคะ เออหนูต้องเช็คจำไว้นะคะ เช็คคำนามที่อยู่ด้านหลัง อ้าว น้องปันดา น้องปันดา ถ้าเป็นเอกพจน์ถ้านามด้านหลังมันไม่เติม s มันจะใช้กับคำว่า this กับ that เข้าใจไหมคะ แต่ทีนี้พอเป็น these กับ those หนูก็ต้องไปดูคำนามด้านหลังมันต้องเป็นรูปพหูพจน์ โดยพหูพจน์สังเกตยังไงหนึ่งคือการเอาคำนามมาเติมอะไรพหูพจน์แพตตี้อย่าทำพี่ตกใจสิคะพหูพจน์พหูพจน์คือการเอาคำนามมาเติมอะไรคะ เออ เติม s ไง s es นะคะ เติม s กับ es es นี่ก็ประมาณว่าถ้าคำมันลงท้ายด้วย ch อะไรอย่างเงี้ยอ่ะลงท้ายด้วย s อย่างเงี้ยอ่ะอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนนะคะ ลงท้ายด้วยเสียงเชอเชอเซอเซอโอเคไหมคะ มันก็จะแบบเป็นอย่าง bus อย่างเงี้ย bus bus มันก็จะเป็น buses ถูกไหมก็เติม es ด้วยด้วย ก็เป็นเสียงพวก ch อ่านะคะ เสียงแบบเชอนะประมาณนี้นะคะ เสียง s เสียงแบบเสียงแบบแบบเชอเซออะไรประมาณนี้นะคะอ่าต่อมานะคะ สังเกตนะคะพหูพจน์นี่ก็คือแบบอ่ะเติม s กับเติม es สองพหูพจน์บางคำก็เป็นยังไงคะ เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนรูปไปเลย เช่นอะไรคะ อ่ะคำที่ฮิตๆค่ะ คือคำว่าอะไรคะ ประชาชนค่ะ ประชาชนค่ะ person ก็เป็น people โอเคไหมคะแบบ people อย่างเงี้ย เด็กอะคะ เด็กอะคะ children ประมาณนี้ มี children เติม s ไหมอะ ไม่มีเพราะอะไรคะ มันเป็น มันเป็น เออ ตัวมันเป็นพหูพจน์อยู่แล้วไงนะคะ เออ children มันเป็นรูปพหูพจน์อยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องเติม s เข้าใจนะคะ โอเคนะ อ่ะ men อย่างเงี้ย อ่ะ ผู้ชาย เอา เอาหลักๆประมาณนี้ก่อน สาม ก็คือคำที่บางครั้งเอกพจน์พหูพจน์เหมือนกัน คงรูปเดิม อ่ะ คงรูปเดิม พหูพจน์คงรูปเดิม มีหลายตัว มีหลาย อ่า เขาเรียกว่ามี มีหลายตัว มีหลายอันก็ยังคงรูปเดิม มีอะไรบ้างพหูพจน์คงรูปเดิม สัตว์สามชนิดที่ออกข้อสอบบ่อยบ่อยที่สุดนะคะ ว่าพหูพจน์คงรูปเดิมคือ fish แล้วอะไรอีกคะ sheep แล้วอะไรอีกคะ fish sheep แล้วก็ ขอกวางค่ะ กวางค่ะ กวางค่ะ deer ค่ะ จำนะคะ sheep deer fish นะคะ นั่นหมายความว่า อ่ะเดี๋ยวพี่พี่ถามอย่างนี้ค่ะ อันนี้ผิดไหมคะ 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 อ่ะ น้องปันดา น้องบุ๊ก น้องนโม ดูให้พี่ซิ อันนี้ถูกไหมคะ ตัวเนี้ย ถ้าดูแค่เนี้ย มันผิดไหมคะ ผิดไหมคะ ผิดเพราะอะไรคะ แพตตี้ค่ะ แพตตี้ มันดูแค่ มันดูแค่สองคำนี้ พี่ถามว่าอย่างเงี้ยผิดไหมคะ คิดว่าถูก แล้วถ้าพี่เขียนว่าอย่างนี้อ่ะ อย่างนี้อ่ะ อ่ะ อย่างนี้อ่ะ ผิดไหมคะ ฮะ อันไหนผิด อันขวาผิด อ่ะ เพื่อนๆว่าไงคะ มี มีเพื่อนบอกว่าอันขวาผิด จีโน่ว่าไง จีโน่ว่าไง นักเรียนใหม่สวนกุหลาบว่าไงครับ นักเรียนใหม่สวนกุหลาบ ช่วยตอบหน่อยแล้ว แล้วนักเรียนใหม่สวนกุหลาบ ผิดมั้ง ไม่เอามั้งสิ เราต้องมีความมั่นใจ อ่ะ เด็กๆทุกคนฟังตรงนี้ บรรดาครับ บรรดา อ่ะ บรรดาดูตรงนี้ก่อนเร็ว บรรดาปีหน้าจะสวนกุหลาบตามจีโน่ใช่ไหมครับลูก หนูดูตรงนี้ก่อนเร็ว เออ เนี่ยดูตรงนี้จะได้สอบติดสวนกุหลาบ สวนกุหลาบ สวนกุหลาบ อ๋อ นึกว่าจะไปสวนกุหลาบ นึกว่าจะไปสวนกุหลาบใหญ่ ฮะ สวนกุหลาบใหญ่เขาก็ไม่เอาหนูไง <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าเป็นโรงเรียนชายล้วน อ่า โอเคนะ พี่ตกใจเลยบอกว่าหนูจะไปตามเขาไปสวนกุหลาบ อ่า <laughs> โอเค อ่ะ แพตตี้หนูก็ไปโรงเรียน อ่า สตรีวิทย์อะไรก็ได้ เออ อ่ะ โอเค ดูนะคะ บรรดาบุ๊กฟังเลย sheep ตัวนี้เป็นเอกพจน์ได้ไหมคะ sheep เป็น sheep เป็น เอกพจน์ก็ได้ ดังนั้นใช้กับ this ก็ได้ถูกปะ อ่า the sheep นะคะ และนี้เป็นพหูพจน์ได้ไหมคะ เออ ก็ใช้ these ก็ได้เช่นกัน ฉะนั้นอันเนี้ย ถามว่า มันไม่มีตัวไหนผิดอะถ้าดูแค่นี้นะ ถ้าดูแค่นี้นะ ไม่มีตัวไหนผิด เออ ได้นะคะ อ่า คือถ้าเราดูแค่นี้ไง อ่า ก็คือว่ายังไม่มีตัวไหนผิด ใช้ได้ทั้งคู่ โอเคนะคะ ทีนี้ อ่ะ เราจบตรงนี้นะคะ เรื่องรูปพหูพจน์นะคะ อ่ะ ลบนะ เสร็จ ถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อ ชั้นที่ ประถมอ่ะ เขาก็ต้องถามว่า this กับ that ต่างกันยังไง
This กับ this กับ this ก็คือมันอยู่ใกล้ that มันอยู่ไกล
ใช่ this คือใกล้ อ่า อันนี้นะคะ
ที่เหมือนกันคือมีแค่หนึ่งสิ่ง
ใช่ ที่เหมือนกันก็คือ this กับ that ก็คือมีหนึ่งสิ่ง อันนี้คือใกล้ ฉะนั้นนี้คือ ไกล
ใกล้ใกล้
เห็นไหมคะ ถ้าเป็นเอกพจน์อยู่ใกล้ตอบ this เอกพจน์อยู่ไกลตอบ that ฉะนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยที่เราดูใช่ป่ะ เป็นแนวข้อสอบประเภท error check กับอีกอันหนึ่ง จะเป็นชั้นเล็กลงมาหน่อย ถ้าที่โรงเรียนเขาให้ทำ ที่โรงเรียนจะมีการวาดภาพมา เป็นแบบสมมติ มีไข่ มีไข่หลายฟอง แล้วมีคนยืนอยู่ตรงนี้ แสดงว่านี่ใกล้หรือไกล เออ อ่ะ เป็นใกล้ใช่ไหม อ่ะ อันนี้คิดก่อนนะ ใกล้ ถ้า อ่ะ
ว่ามันถ้าดูดีๆมันจะไกล
อ่ะ
เพราะว่าพี่วาดภาพมัน
นี่ดูนะ อันนี้ใกล้ อันนี้สมมุติว่านี้ไข่เหมือนกัน อ่ะ ไข่ แล้วคนอยู่ตรงนี้ คนอยู่ประมาณนี้ แล้วมีมือชี้ไปด้วยเนี่ยเห็นไหม อ่ะ อย่างเงี้ย เรียกว่าไกล
แต่ว่าทั้งสองอย่างมันไกล
เห็นยัง
ทั้งสอง
ดูระยะดูระยะอันนี้กับคนโอเคปะระยะอันนี้กับคน อันเนี้ยคือใกล้ใช่ป่ะนี่ใกล้และนี่คืออะไรคนกับอันนี้โอ้ยไกลใช่ไหมอ่ะพอเสร็จตรงนี้ใกล้ ตอบอะไร ใกล้ใช่ไหมคะของมีกี่สิ่งคะ ของมีกี่สิ่งคะ หลายสิ่งฉะนั้นตอบว่าอะไรคะ ใกล้ใกล้ เออ these these อะไรลูกไข่ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ อืม อ่ะ แค่นี้ได้ปะ ได้ปะ ไม่ได้ทำไมจีโน่ว่าไม่ได้คะ ต้องทำไมคะ เติมอะไรคะ เติม s ค่ะ ตรงนี้เราดูแค่ unit ของของคำนามไงคะแพตตี้เราไม่เอาเป็นประโยคเข้าใจไหมคะอ่ะทีนี้ อ่ะปันดาลองทำค่ะปันดา ปันดาทำอันนี้ค่ะปันดาอันนี้ตอบอะไรคะปันดา อยู่ไกล ไข่หลายใบอยู่ไกล อ่า those อะไรคะ those อะไรครับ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  มันคือไข่ครับมันคือไข่ครับ ฮะตอบอะไรครับ those อะไรครับ those อะไรครับ อ่า อ้าวปันดาได้ไหมครับ ปันดาได้ไหมครับ ดูยังครับดูหน่อยครับถูกหรือไม่ถูกครับ พ่อพ่อดูอยู่นะครับเติม s ทำไมต้องเติม s ครับลูก ครับดีมากครับผมเป็นผู้โพสครับเนี่ยวันนี้ไลฟ์วันนี้ก็ จบแค่นี้ค่ะจบแค่นี้ค่ะก็คือ ใช่ค่ะสังเกตนะคะก็คือการทำข้อสอบเนี่ยเราดูคำนามที่ตามมาด้านหลังเรื่องเอกพจน์พหูพจน์ใช่ป่ะกับอันอย่างที่สองก็คือว่าถ้าข้อสอบส่วนใหญ่บางทีเขาจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นที่โรงเรียนเขาจะออกมาเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกลของมีกี่สิ่งเราก็จะดูตามลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องคิดก่อนเฮ้ยใกล้หรือไกลแล้วของมีชิ้นเดียวหรือหลายชิ้นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะให้หนูทำข้อที่ยี่สิบ อย่าเพิ่งไปไหนช่วยทำข้อที่ยี่สิบก่อนนะแล้วก็ถึงจะลงไปเจอกันด้านล่างนะคะเพื่อก่อนจะก่อนจะกลับบ้านเราต้องตอบคำถามนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเจอกันด้านล่างวันนี้ก็ไลฟ์สดเราบ๊ายบายนะคะทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้านะคะ